โค้ดนี้มีที่พี่บอมโค้ดเดียวนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกอีกเช่นเคยนะครับ แต่มีอะไรมาบอกด้วยละกันนะครับ ก็ขอบอกกันก่อนเลยนะครับ เรื่องโค้ดสกาไททันนะครับ พี่บอมไม่ได้เป็นคนแจกนะครับทุกคนนะครับ ก็ไม่ต้องมาขอนะครับโค้ดสกาไททันนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีอยู่จริงด้วยนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะดูจากคนอื่นมาหรือว่าดูจากใครมานะครับ โค้ดสกาไททันผมพูดเต็มปากเลยว่าไม่มีนะครับผมก็ขอแจ้งขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าดูใครมานะสำหรับสกาไททันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมไม่ได้แจกนะสกาไททันผมบอกตลอดว่าไม่มีนะครับ ไม่มีนะ ฟังให้ชัดนะครับสำหรับคนที่มาขอผมนะเออผมไม่ได้แจกนะครับ ผมไม่ได้ให้นะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับโค้ดปลอมนะครับอ่าโค้ดปลอมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ เรื่องโค้ดปลอมนะฮะ <coughs> คือผมแจกผมผมผมพอใจที่ผมจะแจกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่พอใจที่ผมแจกแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ ผมมาแจกสำหรับคนที่อยากได้จริง ๆ แล้วก็คนที่แบบว่าไม่เรื่องมากหรือว่าไม่อะไรนะครับ คือผมมาแจกผมก็เหมือนคนคนหนึ่งแหละ ผมก็ไม่ได้รวยนะครับ คือผมมีเยอะอ่ะผมใส่ให้ดูเลยนะครับนะเห็นไหม แล้วทุกคนจำโค้ดตัวนี้ไว้เลยนะครับ ว่าผมจะไม่เอามาแจกแน่นอนนะครับ ผมเอามาใหม่ตลอด ผมจะรับกดรับใหม่ตลอดนะครับอ่ะถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ อันนี้เรื่องที่สองนะ ผมเห็นมาคอมเมนต์นะครับบอกว่า เออผมมาดูตลอดเลย เออเป็นคำหยาบแหละ เออ มาดูตลอดเลยไม่เห็นได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ เออ แล้วแล้วแบบผมลงคลิปไปสองชั่วโมง เข้ามาคอมเมนต์ อ่า หนึ่งชั่วโมงทีหลังอย่างเงี้ย ก็คือจะได้เหรอครับ เออ ประมาณนั้นแหละ ผมอยากถามว่ามันจะได้เหรอพี่ อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็สำหรับโค้ดอะใส่มาปุ๊บมันก็จะอยู่ในกล่องเลยแบบนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ถาวรเลยเนี่ย อ่ะ ผมเปิดไป อ่ะ เนี่ย ได้แค่สามวันแบบเนี้ยครับ อืม อย่างเงี้ย คือง่ายไหมทุกคน อย่างเงี้ยครับ เปิดปุ๊บ รับปุ๊บ แค่นั้นเอง แล้วก็ใช้แค่นั้นเองนะครับ แบบนี้นะฮะ ง่ายๆนะครับ อืม แล้วก็ถามว่าคลิปนี้ผมจะแจกคลิปอะไร เออ ผมจะแจกโค้ดอะไร ก็บางทีก็ได้ยินแบบนั้นมันก็เสียใจนิดนึงอ่ะ เออ สายแจกอ่ะ เออ นะครับ ก็ไม่ได้อยากจะแจกอะไรมากหรอกนะครับ ผม
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มีสิ่งที่ผมมีให้ก็คือมีให้ไม่เยอะหรอกนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งตอบแทนเนาะก็เป็นเพชรบ้างโค้ดบ้างโค้ดผมออกมาจากไหนผมก็บอกไปแล้วในคลิปที่สอน ไม่ถูกนะอยากได้หนึ่งร้อยครับ Facebook อ่าไม่ได้ใส่ ยู ไอ ดี นะก็ผิดไปนะครับอยากได้ หนึ่งพัน เพชรครับเอาไปซื้อตัวละครใหม่ Facebook ไม่มีอ่ะโอ้โหพลาดเลยนะครับขอให้พี่หนึ่งหนึ่งล้านซับไปไวขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ผมอยากได้เพชรลูกซองนะผมอยากได้เพชรลูกซอง อะไรครับงงมากครับผม ตามใจพี่เลยครับโอเคครับผม เอฟ ซี พี่หนุ่มโอเคครับมา Facebook พี่หนุ่มนะฮะเรียบร้อยครับคนแรกครับผมผมก็จะเอามาทำการเติมให้เลยนะครับ สำหรับ Facebook นะครับไม่ต้องกลัวนะครับพี่บอมทำการเช็คแน่นอนนะครับอ้าว ยู ไอ ดี ผิดครับผม เอาให้ ยู ไอ ดี ผิดพลาดเลยครับ เขาบอกว่า ไอ ดี ผิดอะครับทุกคน ใส่ ไอ ดี ผมมาผิดใส่ ไอ ดี มาให้ผิดหรือเปล่าครับ แย่เลยนะครับผม ได้แล้วได้แล้ว ที เอ็ม นี่ไงไม่ผิดไม่ผิดโอเคทำการ สละสลวยหรือว่าส่งเพชรให้ละกันนะครับมาโอเคครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะใจดีหรือว่าดีใจนะครับสำหรับคนที่ได้เพชรก็บอกผมหน่อยละกันนะครับอ่าก็วันนี้คนแรกนะครับก็รับไปนะครับไม่ใช่คนแรกดิคนที่หกนะครับอ่าวันนี้แจกสิบคนนะครับก็รับไปนะครับคนที่หกนะโอเคออกระบบนะฮะชื่อตามนี้นะครับมาสุ่มต่อครับผม จึ๊บไม่เห็นตรงปกเลยไม่ตรงตรงไหนครับผมแจกก็แจกอยู่เนี่ยครับผมนะฮะโอเคครับ ยู ไอ ดี หนึ่งร้อยเพชรไม่มีเฟซนะครับไม่ได้ฟังนะฮะอยากได้ หนึ่งพัน เพชรไม่ได้ฟังอีกแล้วนะครับเยอะมากนะครับคนที่แบบไม่ฟังนะฮะโอ้คนนี้สุดยอดมากครับนะฮะ Facebook โอเคเรียบร้อยนะครับผมจะทำการ ดูเลยนะครับว่าทำถูกหรือเปล่านะครับอ่าบางคนผมก็จะสุ่มว่าทำถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับถ้าทำไม่ถูกก็โมะโมะไปนะครับ ดี แอล นะครับเรียบร้อยครับผมคนที่สองนะครับเอ้ยคนที่เจ็ดเดี๋ยวไม่ใช่คนที่สองนะครับคนที่เจ็ดนะฮะ มา แล้วก็ต่อกันเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากและไม่ง่ายนะครับแค่คอมเมนต์แล้วก็ทำตามกติกาให้ถูกแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่แบบมาคอมเมนต์วันนี้แล้วก็ตอนเมื่อกี้เลยหวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับแหมคนที่คนที่เจ็ดเรานะครับ มันช้านิดหนึ่งเพราะว่าผมต้องใส่รหัสผ่านเนาะนะฮะโอเคนะครับ ดี แอล นะครับตอนนี้ก็ต้องรอระบบนิดหนึ่งนะครับอ่านะรอระบบหมุนๆนิดหนึ่งเข้าแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเข้าแน่นอนนะฮะโอเคครับผมคนที่สามนะครับบอกเลยว่าคนที่สามเนี่ยก็คือจะโชคดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับมา ตั้ง ไอตะบางเราโอเคครับ ผมอยากได้เพชรลูกซองโอ้โหซ้อนซ้ำอีกแล้ว อยากได้ เอ็ก เอ็ม แปด ครับผมขอให้ได้นะครับ อ้าวสุ่มไม่ไปแล้วทุกคน สุ่มต่อ อย่าลืมนะครับโอเคครับ สุ่มคอมเมนต์ตัวเองซะแล้วผม ให้คอมเมนต์รวนทุกคน อ้าวเว็บรวนครับผมทุกคนผมต้องรีนะฮะ โอเคครับผมรีแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเหมือนจะมีคอมเมนต์มาอยู่นะครับอ่ะ คนที่สาม ปุ๊บ ปุ๊บขอให้พี่ทำคลิปไปนานๆขอบคุณครับผมอยากได้หนึ่งร้อย เม้นสอง Facebook ขอโอเคครับมา คนที่สามแล้วนะฮะ คนนี้เสร็จยังโอ้รอแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับมาแล้วนะฮะคนต่อไปนะครับ คนที่สี่แล้วนะฮะก็ทำการเติมให้ก่อนนะครับ จึ๊กนะฮะ ดี จี อาร์ ตี้ นะครับอ๋อน้องอาร์ตี้นะครับก็ได้เพชรไปนะครับก็มาบอกผมหน่อยละกันนะครับว่าผมได้ครับพี่นะครับก็บอกหน่อยเด้อมาบอกหน่อยนะก็มาบอกตอนไหนก็ได้นะครับที่น้องดูคลิปอ่ะอ่ะนะครับ ก็ทำการส่งเพชรให้แล้วนะน้องได้รับเพชรจากพี่บอมเด้อนะครับโอเคนะครับ รับไปเนอะ ทำการ สำเร็จนะครับอ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับรอดำเนินการนะฮะเราสุ่มคนต่อไปเลยครับผม จึ๊กเหม็นแรก จึ๊กอยากได้ เอ แปด จึ๊กอยากได้อะไรเพชร จึ๊กนี่ครับผมผมอยากได้เพชร ยู ไอ ดี Face เหตุผลที่อยากได้เพราะยังไม่มีตังค์และไม่มีตัวละครเกิดโอเคครับผมคนสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ ก็รับไปนะฮะมาคนสุดท้ายของเรานะครับก็ทำการใส่ ยู ไอ ดี เข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยโอชิศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ้ยโอชิ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็ทำการส่งเพชรให้นะครับผมก็สแกนแป๊บหนึ่งนะครับก็คนสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามและรับชมจนจบเนาะก็ลุ้นเหมือนกันนะพี่บอมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับก็ว่าใครจะได้ไปเนาะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยละกันนะครับนี่นะฮะ Facebook ตามนี้นะครับเดี๋ยวพี่บอมจะไปส่องนะครับว่าทำจริงหรือเปล่านะครับแชร์จริงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่หน้าเกมกันเลยโอเคครับเราก็อยู่หน้าเกมไปที่เรียบร้อยเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาแสดงความยินดีหรือว่าช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หกหมื่น นะครับก็เป้าหมายต่อไปก็ เจ็ดหมื่น นะครับอ่าเป้าหมายต่อไปก็ แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสน ก็ว่าไปนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับใครที่ยังไม่ได้แชร์ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับใครที่ได้เพชรไปก็มาคอมเมนต์บอกกล่าวกันหน่อยนะครับสำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตอนนี้พี่บอมติดต่อไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะฮะที่ได้นะครับก็รับแน่นอนนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เป็นโค้ดส่งโค้ดให้ทางเฟซนะครับหนึ่งคนเท่านั้นนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามและรับชมกันมานะครับ หนึ่งแสน ก็จะแจก ไอ ดี แน่นอนไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะฮะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี พี่บอมเอาไว้เล่นนะครับผมเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะยาวไปแล้วนะครับพี่บอมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับเหตุผลที่เอาหน้าปกมาเป็นสกาไททันเพราะว่าพี่บอมอยากบอกมากว่าสกาไททันมันไม่มีจริงแล้วก็ไม่มีนะครับใครที่มาจากคลิปอื่นหรือว่าคลิปของคนอื่นนะครับก็ ฟังและตั้งใจฟังด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมนอนหลับฝันดีแล้วก็โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาพอหอมปากหอมคอนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมก็นอนหลับฝันดีและรักทุกคนนะครับบ๊ายบายเด้อเยอะๆนะครับผมบ๊ายบายครับ